กลับมารับฟังข่าวช่วงที่2ครับ ท่านผู้ฟังครับ กระทรวงแรงงานได้จัดฝึกครูต้นแบบระดับจังหวัดเพื่อร่วมผลักดันพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานอิสระติดตามรายละเอียดจากนายไพโรจน์ โชติกเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงาน สัมภาษณ์โดยคุณวาสนาตารเกตครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านปลัดไพโรจน์คะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านปลัดคะ การตั้งครูกอครูต้นแบบระดับจังหวัดมีบทบาทหน้าที่อย่างไรคะ
ครับต้องบอกว่าครูกอครับซึ่งเป็นครูต้นแบบระดับจังหวัดครับจะทำหน้าที่เป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับครูขอนะครับซึ่งครูขอก็คือเครือข่ายแรงงานอาสาสมัครในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งแรงงานจังหวัดแต่ละจังหวัดเป็นผู้คัดเลือกจากผู้มีจิตอาสาและเป็นผู้ที่มีศักยภาพที่สามารถเข้าถึงแรงงานกลุ่มเป้าหมายหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านละคน
ค่ะ
รวมทั่วประเทศเราจะมีครูขอประมาณ 75,000 คนนะครับส่วนครูกอก็คือคนที่ทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายทอดวิทยากรครับให้กับเครือข่ายแรงงานอิสระนะครับซึ่งทั่วประเทศเรามีอยู่ประมาณ
ค่ะ
75,000 นะครับครับครูกอจะมีหน้าที่สำคัญก็คือประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสาระของพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระซึ่งจะรอเข้าครม.เพื่อบังคับใช้ในปีนี้นะครับคาดว่าจะสามารถบังคับใช้ได้ในปีนี้นะครับซึ่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเป็นการให้กลุ่มแรงงานอิสระนะครับกลุ่มแรงงานอิสระหรือแรงงานนอกระบบเป็นแรงงานที่ไม่มีตัวตนทางกฎหมายจะได้รับการส่งเสริมอาชีพตรงที่ต้องการนะครับและมีสิทธิ์รวมตัวรวมกลุ่มกันเพื่อรักษาผลประโยชน์และมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการกับภาครัฐนะครับจะมีกองทุนส่งเสริมอาชีพมีหลักประกันการทำงานและจะมีเจ้าที่ดูแลแก้ไขโดยมีกฎหมายรองรับนะครับนี่คือภาระสำคัญของครูกอที่จะต้องดำเนินการเหมือนเป็นการถ่ายทอดสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับและให้มีการขึ้นทะเบียนแรงงานอิสระผ่านระบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Mobile Application นะครับ
ค่ะ
ได้มีการโน้มน้าวให้เข้าสู่ระบบแรงงานอิสระนะครับซึ่งเป็นหน้าที่สำคัญของครูกอซึ่งการดำเนินการครูกอเนี่ยเราถือว่าเป็นหน้าที่ความเข้มข้นในการส่งเสริมให้กับแรงงานอิสระจะเข้าสู่การเข้าสู่ระบบการรวมตัวรวมตนทางกฎหมายนะครับการมีการรักษาผลประโยชน์และมีส่วนร่วมให้กับแรงงานอิสระด้วยกันนะครับ
ค่ะ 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 ท่านคะคาดหวังว่าจะสามารถดึงผู้สนใจจนขณะนี้ค่ะมาร่วมเป็นครูกอได้อย่างไร แล้วก็ต้องใช้เวลาฝึกอบรมนานแค่ไหนคะเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่อะค่ะ
ครับซึ่งวันนี้เราได้มีการอบรมนะครับครูก
ค่ะ
อนะครับซึ่งเป็นการอบรมที่ณห้องประชุมวายุภักษ์ชั้น 5 โรงแรมเซ็นทราไลท์นะครับศูนย์ราชการคอนเวนชั่นแจ้งวัฒนะนะครับซึ่งเรามีการอบรมกันทั้งหมด2วันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หัวข้อสำคัญก็ที่ผมเกริ่นมาแต่ตอนต้นว่าให้ความรู้หรือให้สาระสำคัญเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระนะครับ
ค่ะ
สอนให้แรงงานอิสระมีการขึ้นทะเบียนผ่านโมบายแอปพลิเคชันนะครับ
ค่ะ
นี่สำคัญมากเลยตอนนี้แรงงานอิสระยังไม่รู้จักแอปพลิเคชันนี้นะครับจะต้องชี้แจงให้ครูกอไปสอนกับครูขอ
ค่ะ
เพื่อกระจายสู่ในพื้นที่หมู่บ้านและชุมชนให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราเปิดลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 67 เป็นต้นมาแล้วในการ
ค่ะ
เข้าสู่แอปพลิเคชันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะในส่วนของร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระมีสาระสำคัญอย่างไรบ้างคะ
ก็สาระสำคัญของพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระนะครับมีสาระสำคัญ
ค่ะ
6 อย่างครับเป็นหลักๆเลยก็เป็นสาระที่มีตัวตนทางกฎหมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สาระสำคัญของกลุ่มแรงงานอิสระนะครับจะมีตัวตนทางกฎหมายและแรงงานอิสระจะได้การส่งเสริมอาชีพตามที่แรงงานอิสระต้องการครับ
ค่ะ ค่ะ
3. มีสิทธิ์รวมตัวรวมกลุ่มกันเพื่อรักษาผลประโยชน์และมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการกับภาครัฐครับ
ค่ะ
4. มีกองทุนส่งเสริมอาชีพ 5. มีหลักประกันการทำงานนะครับ
ค่ะ
6. มีพนักงานเจ้าที่ดูแลแก้ไขโดยมีกฎหมายรองรับนี่คือสาระสำคัญของพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระนะครับ
ค่ะท่านปลัดคะกรอบระยะเวลาที่ครูต้นแบบระดับจังหวัดเนี่ยค่ะจะไปประชาสัมพันธ์และชี้แจงต่อประชาชนนะคะตั้งเป้าหมายไว้อย่างไรบ้างคะในการดำเนินการ
ครับในส่วนของกรอบต้นแบบนะครับ
ค่ะ
ของครูกอที่จะถือว่าเป็นครูต้นแบบระดับจังหวัดนะครับจะไปประชาสัมพันธ์และชี้แจงต่อประชาชนกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ชุมชนและหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
จะลงไปดำเนินการต่อแรงงานอิสระนะครับตามโครงการนี้ก็ตั้งเป้าว่าเราจะดำเนินการตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎาคมสิงหา3
อืมค่ะ
เดือนนะครับ
ค่ะอ๋อค่ะ
เพื่อให้กลุ่มแรงงานอิสระนะครับได้รู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระนะครับรวมทั้งสิทธิของแรงงานอิสระเมื่อมีการรวมตัวตนและมีการตั้งเป็นกองทุนกลุ่มอาชีพแล้วนะครับก็นี่เป็นหน้าที่ผู้ก่อต้องดำเนินการให้เรียบร้อยภายใน3
ค่ะ ค่ะ
เดือนนี้ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ท่านมีคำแนะนำหรือต้องการฝากอะไรไปยังผู้ใช้แรงงานและก็ประชาชนบ้างคะเชิญค่ะ
ครับต้องชี้แจงว่าตอนนี้เรามีแรงงานอิสระหรือแรงงานนอกระบบมีจำนวนประมาณ 20 ล้านคนเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปพ่อค้าแม่ค้าที่มีร้านค้าและหาบเร่สินค้าออนไลน์เหล่านี้เป็นต้นนะฮะหรือเป็นประเภทนักร้องนักแสดงกลุ่มมอเตอร์ไซค์รับจ้างกลุ่มไรเดอร์นะครับซึ่งกลุ่มไรเดอร์ถือว่าเป็นกลุ่มแรงงานกลุ่มใหญ่ของประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราถือว่ากลุ่มแรงงานอิสระทั้ง 20 ล้านคนเศษเนี่ยเป็นกลุ่มแรงงานที่มีความสำคัญและจะสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับแต่สำคัญคือแรงงานเหล่านี้ยังไม่สามารถเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานในการทำงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กระทรวงแรงงานจึงได้เสนอร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระนะครับซึ่งเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวมีผลบังคับใช้นะครับแรงงานอิสระจะได้รับประโยชน์โดยเร็วนะครับจึงก็อยากเชิญชวนให้แรงงานอิสระหรือแรงงานนอกระบบทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้มาขึ้นทะเบียนผ่านระบบแอปพลิเคชันนะครับ
ค่ะ
ข้อมูลของท่านจะทำให้กระทรวงแรงงานได้นำมาใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือท่านและกำหนดนโยบายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของท่านให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับ
ค่ะค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณไพโรจน์ โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติร่วมพูดคุยในวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะท่านคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ